วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง เหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งท้องถิ่น และวิธีการแจ้งเหตุ จากคำถามที่ว่า มีเหตุผลจำเป็นอะไรบ้างที่สามารถแจ้งเมื่อไม่ได้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งท้องถิ่น ในเรื่องนี้ขอตอบว่า สามารถแจ้งเหตุผลไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งท้องถิ่นได้ดังนี้ 1. มีกิจธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปในพื้นที่ห่างไกล 2. เจ็บป่วยและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ 3. เป็นคนพิการหรือทุพพลภาพ หรือสูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์ได้ 4. เดินทางออกนอกราชอาณาจักร 5. ได้รับคำสั่งจากทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้ง 6. มีถิ่นที่อยู่ห่างไกลจากที่เลือกตั้งเกินกว่า 100 กิโลเมตร 7. เหตุสุดวิสัยหรือเหตุอื่นที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด ผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ไม่ไปใช้สิทธิ์ต้องแจ้งเหตุตามแบบสถผท1/8 หรือทำเป็นหนังสือที่ระบุหมายเลขประจำตัวประชาชนและที่อยู่ ไปยื่นต่อนายทะเบียนอำเภอ นายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ยื่นด้วยตนเอง หรือทำเป็นหนังสือมอบหมายให้บุคคลอื่นยื่นแทน หรือส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียน โดยต้องแจ้งเหตุภายใน 7 วันก่อนวันเลือกตั้ง หรือภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันเลือกตั้ง หรือแจ้งเหตุผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote หรือผ่านระบบการแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ